ชาวบ้านฮือฮาเลขไข่ต้มปลุกเสกส่องเลขเด็ดทะเบียนรถเกจิดัง ร่วมงานมุทิตาจิตเจ้าอาวาสวัดดังเมืองขอนแก่น สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆ มาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านแห่ร่วมงานมุทิตาจิต ทำบุญอายุวัฒนมงคล 50 ปี เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทหินลาดจังหวัดขอนแก่น ได้ทั้งบุญได้ทั้งเลขนะคะ ที่วัดพระพุทธบาทหินบ้านหนองตับเต่าอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ชาวบ้านแห่ร่วมพิธีงานมุทิตาจิต ทำบุญอายุวัฒนมงคล 50 ปี พระอธิการมานพ ถาวโร เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทหินลาดนะคะ ซึ่งมีพระผู้ใหญ่เดินทางมาร่วมงานประกอบด้วยนะคะ พระราชประสิทธิคุณนะคะ หรือหลวงปู่สุนันท์สุภาจาโรนะคะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะคะ เจ้าอาวาสวัดเทพปูรณาราม และพระเทพสิทธาจารย์นะคะ หรือเจ้าคุณน้อย ญาณวุฑุโฒนะคะ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามนะคะ เจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงนะคะ ภายในงานนะคะมีการทำพิธีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือให้กับพระอาจารย์มานพและก็ได้ขอพรจากท่านเป็นจำนวนมากเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทางสำนักสงฆ์ก็ได้นำแบงค์50 แล้วก็เงินเหรียญ1 บาทนะคะ มัดใส่ถุงข้าวสารข้าวเหนียวนะคะ พร้อมกับไข่ต้มสีแดง2ใบนะคะ ที่ปลุกเสกแล้ว แล้วก็นำไปแจกให้กับญาติโยม หรือชาวบ้านที่มาร่วมในพิธีนะคะ จากนั้นนะคะ ชาวบ้านก็ได้นำไข่ออกมาปอกนะคะ เพื่อกินแล้วปรากฏว่าที่ผิวไข่ต้มดังกล่าวนะคะ ซึ่งเป็นไข่ที่ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วนะคะ ผิวไข่ขาวแต่ว่าแต่ละใบมีตัวเลขโผล่ด้วยนะคะ คือเลข 4 กับเลข 7 นะคะ หลายคนบอกว่าเลขงวดนี้ 47 ต้องนำไปเสี่ยงโชคแน่นอนนะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ชาวบ้านไม่พลาดนั่นก็คือส่องเลขทะเบียนรถของเกจิดังที่มาร่วมงานนะคะ นั่นก็คือพระอาจารย์น้อยนะคะ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งท่านเดินทางมาร่วมพิธีด้วยรถตู้สีดำทะเบียนนี้เลยนะคะนหนูขอไข่5522นะคะ 5522 นะคะ เลขดังกล่าวนี่ชาวบ้านนี่แห่ซื้อเกลี้ยงแผงนะคะ รวมทั้งเลขไข่ต้ม 47 ด้วยนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่างานนี้งานบุญได้ทั้งบุญได้ทั้งเลขนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะ ถ้าท่านมีคลิปดีๆเด็ดๆอยากนำเสนอแบบนี้ก็ส่งมาได้ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ เราจะนำเสนอให้ท่านแบบฟรีๆนะคะ อยากแบ่งปัน ก็ส่งมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ